อากงครับพอดีมีลูกศิษย์จะขอให้อากงเจิมมนต์ให้
รอรอ
รอ
หมดแล้วค่ะ กง
รอก่อนครับ
ที่ไหน
พื้น วิหาร ชั้น
บน
บน สุด เท เสร็จ หา ระดม ที่ดิน สร้าง โรงหมอ นะ
เปิดไปรอ
หลังคา วิหาร ชั้นบน สุด เทปูน ให้ เริ่ม วาง ศิลาฤกษ์ ของ ตี่จั้ง อ๊วง เมื่อ ผ่าน ไป ครบหนึ่งปี สามเดือน หลัง จาก ได้ ที่ดิน โรงหมอ จง วาง ศิลาฤกษ์ ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ จง ทำการ หล่อ ส่วน หัวใจ พระ ตี่จั้ง นะ แล้ว ผ่านไป อีก หนึ่งปี แปด เดือน นับจาก วัน ทำ หัวใจ ให้
ศิลาฤกษ์
ศาล หลัง แรก ที่ โรง หมอ
ตี่จั้งอ๊วง งง
เมื่อ
ตี่จั้งอ๊วง
ขึ้น สร้าง
พี่บอกเพื่อนกวาดบ้าน
ขึ้นส่วน
ร้อย
พี่อ้อย
อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ขึ้น
ส่วน
ส่วนหัว
หัว
ให้แล้ว เสร็จ
คิด
ถัดไป
ถัดไป เจ็ด เดือน รอ เจ้าเจ็ด ผ่านไป อีกแปด เดือน รอ เจ้า แปด เมื่อ
เมื่อ
หล่อเจ้าแปดแล้ว จึง
ลุยงาน
งานโรงหมอ
วิหาร
วิหารให้เปิดได้ตามสะดวกไม่อยู่ในแผน
วิวอ่านให้อากงฟังอีกทีสิ
พื้นวิหารชั้นบนสุดเทเสร็จ หาระดมที่ดินสร้างโรงหมอนะ หลังคาวิหารชั้นบนสุดเทปูนให้เริ่มวางศิลาฤกษ์ตี่จั่งอ๊วง เมื่อผ่านไปครบหนึ่งปีสามเดือน หลังจากได้ที่ดินโรงหมอ จงทำการหล่อหัวใจพระตี่จั้งนะ แล้วผ่านไปอีกหนึ่งปีแปดเดือน นับจากวันที่ทำหัวใจ ให้ศิลาฤกษ์ศาลหลังแรกที่โรงหมอ เมื่อตี่จั่งอ๊วงขึ้นส่วนหัวแล้ว เสร็จถัดไปเจ็ดเดือน หล่อเจ้าเจ็ด ผ่านไปอีกแปดเดือน หล่อเจ้าแปด เมื่อหล่อเจ้าแปดแล้วจึงลุยงานโรงหมอ วิหารให้เปิดได้ตามสะดวกไม่อยู่ในแผน
อากงครับตี่จั้งอ๊วงนี่เราจะไปสร้างที่ตีตีเง็กฉือตึ้งใช่ไหมครับ
ใช่ จะ
จะ
สร้างที่นี่หรือ
ไม่ครับอากงแล้วอาเจ็ดอาแปดนี่สร้างตรงตีตีเง็ก
ก็ที่นู่นนะครับเฮียที่
ที่นู่น
อ๋อ
นู่นครับศาลนู่นครับ
ลุยที่นู่น
ทั้งหมดเลย
เข้าใจ
เข้าใจนะ
เดี๋ยวไป
จะ
อย่าพูด
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
หนูถ้างั้นหนูต้องเขียนอะไรก่อน
เดี๋ยวนะ
พิมพ์เข้าใจไหม
ผมกำลังสงสัยอยู่อากง
มามาคุยก่อนนะ
มาดูสงสัยอะไรเชิญเลยครับเฮีย
สงสัยตรงไหนครับ มาดูเลยครับ
วิวอ่าน
พูดครั้งเดียว
เดี๋ยวหนูเขียนใหม่ก่อน พื้นวิหารเสร็จ ระดม ระดมซื้อที่ดินโรงพยาบาล โรงพยาบาล
อืม
แล้วก็
หลังคา
เทหลังคา เทหลังคาบนสุด วางศิลาฤกษ์ศาลตี่จั่งอ๊วง วางศิลาฤกษ์ศาลตี่จั่งอ๊วง แล้วก็ผ่านไปหนึ่งปี ผ่านไปครบหนึ่งปี ผ่านไปครบหนึ่งปี
รอ
สามเดือน
ที่สาม
หลังจากได้ที่ดินสร้างโรงพยาบาล หลังจากได้ที่ดิน สร้างโรงพยาบาล ให้หล่อหัวใจพระตี่จังอ๊วง
ให้หล่อใจ ที่หวัง
ผ่านไปอีกหนึ่งเมื่อเมื่อหล่อหัวใจพระตี่จังอ๊วงครบหนึ่งปี แปดเดือน ให้วางศิลาฤกษ์ศาลหลังแรกที่โรงพยาบาล ผ่านไปหนึ่งปี แปดเดือน นับจากวันทำหัวใจตี่จังอ๊วง นับ จากวัน
ตี่
ทำ
จั้ง อ๊วง
ใจ
จะมี
ตี
ชีวิต
จังอ๊วง
หล่อหัวใจ
นับจากวันทำหัวใจตี่จังอ๊วงให้ตี่จังอ๊วง ให้วางศิลา ศาลที่โรงพยาบาล อ๋อก็เมื่อตี่จังอ๊วงหล่อส่วนหัว ผ่านไปเจ็ดเดือน หล่ออาเจ็ด ผ่านไปแปดเดือน หล่ออาแปด
อืม
หล่อ อาแปดเสร็จ จึงลุยงาน โรงพยาบาล
อ่านใหม่ อ่านใหม่อ่านใหม่เลย
เทพื้นที่ศาลเจ็ดระดมซื้อที่ดินค่ะเทหลังคาบนสุดวางศิลาฤกษ์ศาลตี่จังอ๊วงผ่านไปหนึ่งปีสามเดือนหลังจากที่ได้ที่ดินสร้างโรงพยาบาลให้หล่อหัวใจพระตี่จังอ๊วง ผ่านไป นับจาก หล่อหัวใจพระตี่จังอ๊วงหนึ่งปีแปดเดือน ให้วางศิลา ฤกษ์ศาลที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็เมื่อหล่อส่วนหัวของตี่จังอ๊วงเสร็จถัดไปเจ็ดเดือนให้หล่ออาเจ็ดผ่านไปแปดเดือนให้หล่ออาแปดเมื่อหล่ออาแปดเสร็จแล้วจึงลุยงานสร้างโรงพยาบาล
อากงครับแล้วอย่างนี้โรงพยาบาลเรา
เดี๋ยวไม่ใช่ เสียง
ตี่จั้ง ประกอบ เสร็จนะ ไม่ใช่ หล่อเสร็จ
หิน
อาอากงครับถ้าอย่างนี้เนี่ยศาลเนี่ยศาลที่จะสร้างที่โรงพยาบาลเนี่ย เราจะต้องสร้างโรงพยาบาลก่อนหรือเราจะสร้างศาลก่อนครับอากง
ศาล
ศาล
สร้างศาลก่อน
สร้างศาลก่อนค่ะ
สามสี่
ศาลใช่ไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวค่อยขอ วันมงคล
ขอเลือกอีกแล้ว
โอ้
ใช่
ใช่
ค่ะ
อากงถ้าอย่างนี้ หลายปี
ไปเรื่อยๆค่ะเฮีย
ก็ตามที่ท่านบัญชาไปเรื่อยแล้วเฮีย
ต้องดูเลิกไปเรื่อย
สาม
สามสิบปี
ๆสามสี่ปีได้ครับอากง
สามสิบปี
สามสิบครับ
สามสิบ
สามสิบปี
สามสิบ
ซาจับ
อากงกิมนี้ว่าหลักจับหวยเลยนะ
เฮียเฮียต้องอยู่เป็นอมตะค่ะ
ก็เฮีย
เจ้า
เฮียอยู่ถึงได้สบาย
ร้อยยี่สิบเฮียแค่นั้นแหละ
เฮียสบายเลยอยู่ถึง
เฮียต้องอยู่พันพันปีหมื่นหมื่นปี
นั่งนั่งรถเข็นไปดูว่าโรง
โรงหมอ
เรา
เรา จะ ช่วยคน
มหาศาล
คน ทั่ว
ทั่ว
โลก จะมา รักษา ไม่ เก็บเงิน
เหลียวก๊กนั่งต่อยอีกกกแกไรเลย
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วโลก
พี่ข้า สั่ง
สั่ง
ว่า ยา
ยา
ต้อง แพง หรือ
บริการบริการ
บริการต้อง ดี มาก รักษา ต้อง รอด อุปสรรคไม่ใช่
อุปกรณ์
อุปกรณ์
ต้อง
ต้อง ที่ หนึ่ง ใน ไทย แต่ ห้าม เก็บเงิน
เก็บ
สาธุ
โอ
ดีทุกอ้ย่างสาธุ เพื่อปวงชน
กระบี่
ข้อหนึ่งอุตสาห์ไปนะ
อากงโมยิกอ๋อเดี๋ยวไอ้นั่นจะอ๋อจะจูซาไปนั่นก่อน หลายปี หลายปีมากเลยตรงเนี้ย
สามสิบปีค่ะเฮีย
ไอ้วิวอยู่สบายแล้วบ๊ายบาย
เฮียไม่ต้องไปค่ะเฮียรอก่อนเฮียก็เก้าสิบพอดีเฮียจะอยู่ถึงหมื่นปีหมื่นหมื่นปีค่ะ
ไม่ไหวแล้ว โอ้ ไม่ไหวว่ะ โอ้โหเจิมหลายหลายคันมากเลย